กัดยอดฝรั่งครับ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ใบเขียวใบแดงเนาะนี่ก่อนหน้านี้หนอนกัดยอด ลงเต็มเลยนะ มันจะเป็นหนอนตัวเล็กๆ มันจะมาไข่อยู่ที่ยอดเนาะแล้วก็กัดกินใบไป ตอนนี้ ดีขึ้นแล้วครับนี่ยอดชุดใหม่ สวยขึ้นเยอะเลย แล้วก็ทุกต้นเลยนะ เห็นปะจากยอดเดิมที่แบบมันกัดสะกุดหมดเลยเนี่ย อันนี้ชุดใหม่ขึ้นมา ยอดเดิมเริ่มสวยหมดแล้วนะทั้งแปลงเลย เปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเลยครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะโดนกัดแบบเนี้ย กัดที่ยอดแล้วก็กุดไปเลย นะ พออันนี้แตกยอดชุดใหม่แล้ว ใช้ตัวนี้เลยครับเนี่ย กัปตันบีทีครับ เป็นจุลินทรีย์ตัวดีเนาะอ่าจะเก่งเรื่อง control พวกหนอนอะไรพวกนี้ใช้ได้ดีมาก ฉีดพ่นทุกๆเจ็ดวันนะช่วงระบาดหนักๆเนาะไม่ดื้อยาด้วยแล้วก็ไม่ใช่สารเคมีนะ เป็น จุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตเกษตรอินทรีย์สามารถใช้ได้ต้องใช้ตัวนี้อยู่เอาอยู่จริงๆครับเนี่ยทั้งแปลงเลย แต่